ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านต่างประเทศ ท่านบอกว่านโยบาย เก้าสิบเก้า ปีในการเช่าที่ดินของรัฐบาลชุดนี้เป็นการขายชาติครั้งยิ่งใหญ่ครับพี่น้องครับ และให้ผมช่วยมาคุยให้กับประชาชนได้เข้าใจในมิติที่ไม่มีใครพูดถึง พี่น้องครับ นี่คือกระบวนการลุกคืบของจักรวรรดินิยมมาล่าเมืองขึ้นผ่านเงื่อนไขทางกฎหมายทำไมผมพูดแบบนี้ ประเทศไทยหลักๆในการยึดประเทศไว้จะมีสามส่วน จริงอยู่แม้เราจะบอกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คือศูนย์รวมจิตใจ แต่เวลาแตกออกมาพี่น้องครับ สถาบันพระมหากษัตริย์คือสถาบันหลักจริงๆ ในการยึดโยงความเป็นชาติไทยไว้ เป็นศูนย์กลางของศาสนา และศูนย์กลางศูนย์รวมจิตใจของประชาชน นั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ถ้าทำลายให้สถาบันพระมหากษัตริย์อ่อนแอได้ มันยึดประเทศไทยได้ทันที และเสาค้ำของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่สำคัญที่สุดนอกจากประชาชนแล้วคือกองทัพครับพี่น้อง และเราต้องไม่ปฏิเสธการยึดโยงความเป็นชาติความมั่นคงของชาตินั่นคือกลุ่มทุน ถ้าทุนที่ดีประชาชนก็ happy แต่ทุนสามัญทุนต่างชาติที่หวังมาหาผลประโยชน์ มันจะทำลายทุกอย่างในอนาคตครับพี่น้องฟังต่อนะครับ เมื่อกี้ผมโยงให้เราเห็นภาพนะครับสามเสาหลัก การลุกคืบการล่าอาณานิคมวันนี้มันใช้ทุนกับใช้นโยบายพรรคการเมืองพรรคการเมืองบางพรรคเป็นเครื่องมือการล่าอาณานิคม โดยที่แม้แต่ประชาชนคนไทยก็ตามไม่ทันครับ มีแต่พวกเราตามมันทันครับ นโยบายปฏิรูปกองทัพต้องการให้กองทัพอ่อนแอ ถ้ากองทัพอ่อนแอสถาบันเบื้องสูงก็จะอ่อนแอลงไปด้วย เพราะขาดการปกป้อง วันนี้คนไทยอย่างพวกเราไม่ยอมใช่ไหม แต่ชาติมหาอำนาจมันมีเครื่องมือเยอะ อีกหนึ่งเครื่องมือคือการใช้กลุ่มทุนที่แข็งแกร่งของมันเข้ามายึดโยงครอบงำประเทศของเรา พี่น้องครับ พี่น้องดูตอนที่อังกฤษแพ้สงครามจักรวรรดินิยมอังกฤษ อังกฤษต้องยึดฮ่องกงเช่าไป เก้าสิบเก้า ปี แต่วันนี้พี่น้องแปลกใจไหมว่าทำไมรัฐบาลชุดนี้ไปประกาศนโยบายให้เช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี พี่น้องเรานึกภาพช้าๆเงินตะวันตกมันใหญ่มาก เงินยุโรปใหญ่ เงินอเมริกาใหญ่ เวลาเข้ามาเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีมันเท่ากับว่ายึดสร้างประเทศเลยนะพี่น้อง มันกำลังจะมายึดผ่าน เก้าสิบเก้า ปี เหมือนสร้างดินแดนใหม่ของมันในประเทศไทยครับพรรคการเมืองบางพรรคอาจจะแสวงหาผลประโยชน์ และอาจจะทำเพื่อเอื้อกลุ่มทุนต่างชาติ เมื่อกลุ่มทุนต่างชาติสามารถเช่าพื้นที่ได้ เก้าสิบเก้า ปี มันสามารถยึดครองพื้นที่ดีไม่ดีครึ่งประเทศพี่น้อง และประเทศไทย คนไทยจะอยู่อย่างไร เมื่อกลุ่มทุนมาปักหลักลงฐานในประเทศไทย ยึดประเทศไทยได้ จ้างนอมินีทำที่ดินเพื่อการเกษตร มันควบคุมปัจจัยการผลิตและอาหารการกินในประเทศไทยได้เบ็ดเสร็จครับ แน่นอนถ้าทุนต่างชาติมันเข้มแข็ง นักวิชาการท่านนี้จึงบอกผมว่าให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจไว้เลยว่านโยบายเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปี คือนโยบายขายชาติที่ยอมไม่ได้ เพราะถ้าเรายอม เก้าสิบเก้า ปีช่วงแรกจะมีเงินเข้ามาเราอาจจะเสพสู่กันระยะยาวแล้วทุนต่างชาติจะมาเป็นใหญ่ในแผ่นดินไทย ซึ่งถือว่าเป็นอาณานิคมแห่งใหม่ของพวกมัน